สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราตื่นแต่เช้าหน่อยนะคะ ประมาณตีห้า แล้วเราก็จะไปเที่ยวตลาดเช้ากันของ หน้าพระลานจังหวัดสระบุรีค่ะ ไปดูกันว่าที่นั่นเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็รอ นาลีขึ้นมาค่ะ นาลีมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาจอดรถในซอยนี้แล้วนะคะ ไปเดินไปตลาดกันนิดนึงนะคะ นิดนึงไม่ใช่นิดนึงนิดนึง ตลาดเช้านะคะ ก็จะมีผักสดผลไม้นะคะ มาเรียงรายขายกันแถวแถวนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารว่า มีอาหารอะไรบ้าง อ๋อมีขนมครกด้วย เดี๋ยวมาซื้อดีกว่า มีปลาด้วยค่ะทุกคนลอดช่องก็มี ผลไม้อะโวคาโดนะคะ ขนมถังทองก็มีนะคะ ถังทอง เอาเหรอ ไปทำไม โอ้ยขนมน่ารักน่ากินเนาะ
หน่วยยี่สิบจ้า เรื่องกับข้าวร้าน
เหนือไปถวายพระด้วยเนาะ เอาไปใส่บาตร พระมากี่รูปอะคะ
ไม่รู้เลย แต่หรือเปล่าไม่รู้นะ
คะแล้วเราใส่เท่าที่เราใส่เนาะ
แต่ อ๋อพระอันเนี้ยเหรอพระ
ค่ะ
มาสี่ มาสี่
สี่
พอแล้วมั้ง
ก็เอาไว้ให้คนที่นู่นกินด้วย เอาห้าอันนะคะ ตรงนี้มีปลาต้องโกะด้วยนะคะ ตัวละห้าบาทค่ะ มีปลาทูด้วยค่ะทุกคน มีไก่นะคะ ไก่ซื้อไปให้ปลาทูไหมเนี่ย ไก่ทอดนะคะ ก็เป็นตลาด ชาวบ้านนะคะมาขายนะคะ มีขนมถ้วยด้วยค่ะ อันนี้เป็นปลาทอดนะคะ เดี๋ยวไปหาเยลี่ก่อนดีกว่า อาหารสดเล็กๆค่ะ เดินเร็วๆนะคะ แบบรีบนิดนึง อ่ะยายลีหายไปแล้ว นี่เดี๋ยวละค่ะ แกงที่นี่ถุงเบลเลอร์เลยนะคะ เอาปลากายค่ะ อ๋อ นั่นแกงป่าเหรอคะ
ป่าใช่ค่ะเป็นแกงป่า
ค่ะ
ได้ไหมคะได้แกงป่าเหมือนเดิม
แกงป่า แกงสับปะรด
สับปะรดใส่หอยแมลงภู่จ้ะ
อ๋อ
ซื้ออะไรนะ
อยากได้เนาะ
ก็น่ากิน
เออจะเอาอีกเหรอ
ยายไม่เอาแล้ว
เอาเอาอะไรดีอะ
กินเผ็ด
เอาปลากายนี้ก่อนละกัน แกงที่สระบุรีถุงละยี่สิบแหละ เอาขนมครก เอารวมอะค่ะ ขนมครกเท่าไหร่คะ ขนมครกก็ยี่สิบนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราเอาแกงอีกไหม
ได้แกงแล้วเนาะ
นี่ผัดนี่ผัดหมูป่าเหรอ
อันนี้อะไรคะกะเพราเหรอคะ เอากะเพราถุงนึงแล้วกันค่ะ อันนี้ก็ทุกอย่างยี่สิบนะคะถุงละยี่สิบ มา
อะไรอะไรหอยอะไรนะกินไหมละหอยอ่ะ
ไม่ไม่กินค่ะหอยไม่กิน
อันนี้ปลาส้ม อันนี้หอยอันนี้ อันนี้ปลาส้มตัวเล็ก
เอาลองซื้อตัวนี้ไปไหมคะ
ๆอันนี้เหรอเอานี่เหรอ
อันนี้ปลาต้มตัวน้อย อันนี้ปลาจ่อม
อ๋อ
กินเป็นไหมล่ะ
ไทยอันนี้ปลาจ่อมลาว
เนี่ยอันนี้กินไม่เป็นเลยอันนี้อันเนี้ย
อันนั้นหอยดองแม่กลองจ้ะ อันนั้นใส่เครื่องแล้ว
อันนี้เค็มไม่ชอบ
อ๋อ อันนี้ปลาจ่อม อันนี้ปลาเดาเหรอสะเดาก็มีปลาหวาน
อันนี้ปลาหวานสะเดา
ปลาหวานสะเดา
ปลาส้มน้อยลพบุรี
อันนี้ปลาส้มฟัก
เอา เอาอันนี้กับอันนี้ค่ะ
เนี่ยเหรอ
ค่ะ อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่งอ่ะ ใครใหญ่หามาซื้อ
<laughs>
เขาคนไกล
คนไกล
เขามาตลาดไม่ถูก เอาขนุนไม่เรา ขนุนอ่อนๆงั้นเลย
หนูจะไปทำอะไรคะ ต้ม
ร้านละยาย
โอเค ก็ฟิลประมาณนี้นะคะ มีปูมีปลา มีตลาดสดด้านใน
ปลาช่อนตัวหนึ่งสิหนู ตัวไหนดีเล็กๆหน่อยตัวนี้ก็ได้มั้ง ผักนะ
เอาไว้ทำอะไรคะ
ต้มต้มยำ
โอ้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะทำให้หน่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะคะ อีกด้านหนึ่ง อ๋อ นี่น้องเปิ้ล <laughs> สวัสดีค่ะ ขายแต่เช้าเลย เก่งจัง
เอาไปกินไหมไอ้ไก่ทอดอันนี้เอาไปทอดบ้านที่บ้านนู้นหลังบ้านนะนครปฐมอะไรนะ
อ๋อ
โอ้น่องมันอะไรอย่างนี้ โอเคเอา
เอาแบบนี้ไหม
เอาแบบนี้เหรอเนี่ยเหรออร่อยเปล่ามันเรื่องนี้
อ่ะ เดี๋ยวช่วยอุดหนุนนะคะ
อ๋ออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เนาะ
ว่าเดี๋ยวนี้ให้ยาวอันนึง เอากี่ถุง
เอาไปเลยเหรอคะ
อันไหนอร่อย
ยายลีมีลูกสาวสองคนนะคะ เมื่อกี้ยายพาไปดู ร้านรวงเรียบร้อยแล้วนะคะ คนหนึ่งขายไก่ อีกคนหนึ่งขายอาหารสำเร็จรูป นาลีมีลูกสองคนเหรอคะ
จ้า
เปิ้ลกับแอดเหรอคะ
จ้าแล้วไม่รู้ขายของคนละอย่างกันขาย เนาะไอ้สี่สิบแปดแอดอะ
โอ้ อ๋อเปิ้ลสามสิบสอง
เท่ากันบ่
ซื้อของเต็มจนถือไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ย <laughs> เพลินมากเลยค่ะ ของมันถูก ซื้อไปต้องเยอะยังไม่ถึงสามร้อยเลยค่ะ <laughs> ซื้อ ซื้อจนถือไม่ไหว ต้องกลับบ้านและ เดี๋ยวไปใส่บาตรต่อ กลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตลาดหน้าพระลาน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจามุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุค่ะ